กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะทุกคนครับผม วันนี้ จะออกหมายอีกแล้วครับนะนะ กำลังเตรียมอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ประมาณ อ่า สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ยังไม่ออกบ้านเลย เตรียมอุปกรณ์แต่เช้าละ เตรียมของเรา จะไปหมายไหนนะนะคอยติดตามนะครับ นี่ครับนะนะเพื่อนๆอ่างคลองใหญ่ นี่เป็นโซนร้านอาหาร แต่ไปดูนะนะเขาแล้วได้นะครับ ได้พวกตะเพียนได้ได้อยู่นิลไซส์สวย เดี๋ยวผมหาหน้าลงกันนะนะ โอเคครับผม กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะครับผม ตอนนี้หนาวเหนือพา มาลงหมาย ตกปลา อ่างคลองใหญ่ครับผม นี่มากับเซียนแน็กเหมือนเดิม แล้วก็เจ้าเหยาเนาะ สามหน่อ อ่า ฝนตกออกจากบ้านมาประมาณเที่ยงแล้ว ฝนตกกว่าจะได้ลงตัวนี้ก็ ห้าโมงยี่สิบ ตอนนี้อยู่อ่างคลองใหญ่นะนะ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยครับผม สภาพหมาย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ฟ้ายังร้องอยู่นะ <laughs> สภาพหมายรอบๆ
ไปแล้วหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ได้แล้วหนึ่งแต้มแล้วเซียนแน็กได้หนึ่งแต้มละ นี่เตรียมของ ฝนมันตกนะนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวะ ต้องเอาสวะฝั่งนี้ออก ก็จะมีร่อง พอให้ได้ลากมา โอเคครับนะนะ ลุยกันครับผม นักเล่นกี่คัน
เดี๋ยวผมเล่นสาม
สามเหรอ
เล่นเล่นเดี๋ยวผมเล่นทำไมนะเดี๋ยวผมมาเล่นเลย
มันได้กี่คันวะเนี่ย
ไปหมดทุกคัน
ได้แล้วนะ เอาแล้ว เซนเน็กเอาแล้วเพื่อน เซนเน็กเอาแล้ว อยู่เปล่า อยู่ไหมเน็ก ว้าว ตะเพียน อ้าวเน็กโชว์หน่อย
ไปเต็มสอง ตะเพียน
Okay.
มัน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 ได้สวยได้สวย
เอาผมแต้มสี่
Okay.
เดี๋ยวห้าอยู่ในน้ำยังไม่มานะห้า
ไหนวะตัวไหน
หมุนขึ้นนะพี่อันอันตาม หมุนเอ็นมันหย่อนนะ อันนี้พี่อันนี้นี่นี่
แป๊บเดียวก็ขาดอะไร
มาครับเรื่อยๆไปสองสามนิ้ว
Okay.
เป็นไหมวะ ไปแบบนี้
กดแล้วนะ
อีกนี่วะ เอ้ยไม่อยู่เดี๋ยวหลุดเลยเลย
โอ้
มาอยู่ตึงอยู่เลย
หลุดเหรอ
เออ ไม่โดนปาก
ปลาแถวนี้เก่งนะ
จะ ลองคันใหม่เหยียบหมามันก็หน่อยสิบตัวขึ้น ออกออกซ้ายวะ ข้อมเหรอ ต่อพี่เผยป่ะ
ว้าว
ไซส์ใหญ่
เล็กได้แล้ว
ยิ่งดึกยิ่งใหญ่
มา ฝ่ามือ
Okay.
ครับ
ว้าวใหญ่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 
สวยสวยครับ
ว้าว ครับนะนะฝั่งนู้น ก็จะเป็นร้านอาหาร ติดกับร้านอาหาร บรรยากาศดีครับ ขออย่างเดียวฝนอย่าตกแล้วกัน ลุยกันต่อนะนะ นี่ก็จะเป็น เมนูตอนเย็น ต้มไก่ เอาไก่มาต้มกิน ขอบอ่างคลองใหญ่เนาะ นี่ก็กำลังนึ่งข้าวไอกำลังออกเลย นี่ก็จะเดี๋ยวจะย่างไอ้ย่างเนื้อ โอเคครับนะนะ สู้กันต่อครับ
โอ้หย่อนแล้วนะ ยังยัง ยังยังยังวิ่งเลยนะยังยังเล่น
ไหนแก้วครับ โอ้ตายละ วัดเลย เรียบร้อย อยู่ไหม
อยู่อยู่ไม่อยู่นะ หลักอยู่
อืมอยู่ โอ้โหตะเพียน
อืม
ว้าว
สวย
เอาแน็กโชว์
สวยครับ สวย
สวยๆมืด แน็กโชว์อีกทีดิ
สุดยอด
ปลาเข้าดีอยู่ครับตอนนี้
พี่ไม่ได้นะผมได้อยู่ที่ก่อนนะ
มาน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  อืม อยู่เฮ้ย คนนี้ คนแรกก็เอา
ไม่พี่ใช่ไหม
เนี่ยยอมแล้วยอมแล้วคนแรกยอมแล้ว
โอ้พี่พัน เดี๋ยวพันกัน มาแล้วมันพันกัน
เดี๋ยวโอ้พันกับของเน็กเลยเหรอ
เออผมบอกแล้วมันพันกัน
โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ แต่ครั้งแรกนี้น่าจะไม่ใช่นะ เขาเรียกปลาซิน
มันพัน โอ้เจอมาพันกัน
ไม่ได้โชว์เลยนะ
พันกัน จน
มดออกมาแล้วจ้า
เขาเรียกว่าพันกันขาดทีเลย เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พันกัน ใช่ไหม เน็กเอ้ยเดี๋ยวอ่องพี่รอด
นี่
แม็กพี่รอดนะพี่รอดอันนี้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า อ่า แม็กออก เออ
พันกัน
อยู่
อยู่
พันกันขาดทีเลย
ลงเยอะไปเปล่าวะสามพันดีไหม
โอ้ถึงว่าแล้ว
เนี่ย ลงเลยพี่ไม่เยอะหรอกแล้วค่อยสับลายสับท้ายเอา
มีปัญหาตอนดึง
ครับนะนะ ตะเพียน ใช้งามใช้งาม
Okay.
มันไม่ไปค่อยไล่ซ้ายเอากลับไปให้เข้าไป ค่อยอันไหนค่อยสลับกันเอา
เออพี่ต่อให้แน็กก่อนนั้นน่ะ
อ๋อต่อก่อนนะ อันนี้สามแต้มเห็นไหมนี่
แหม
ไม่ปัญหา
นี่นะนะ หมูย่าง หมูย่างต้มไก่วันนี้เนาะสองเมนูใช่ไหม
อืม
สองเมนู
เขาเรียกเขาเรียก มาให้พี่มากินหน่อย คนทำอ่ะ
ยังไงโอ้โหล่อข้าวผัดไป โคตรอิ่มเลย
ดูแล้วดิ ข้าวผัดนั่นเหรอ
อืม
นี่ครับนะนะหมูปิ้ง กับ ต้มไก่ครับผม วันนี้
อันนี้
ข้าวเหนียวสุกเรียบร้อย กินขอบอ่างเนาะ บรรยากาศดีครับผม ตอนนี้ก็รอป่ากิน สู้กันต่อครับ นี่นะนะ เรามีสวะ เข้ามาหน้าของเรา
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ต้องเอามาก้อนนึงก่อน คุณลำบากตอนคืนนี่แหละ
เห็นเราเหงาเหรอ
อืม เดี๋ยวเราตีไอ้พวกนี้ขึ้นให้หมดเลย พี่ถอดเสื้อละ <laughs> จาม
ดูแลลูกพี่ด้วย
เดี๋ยวนั่งพัก
มา แน็กนี่หน่อย
มืด
ประคองประคองนึกว่าจะไม่เหนื่อยนะลงอย่างนี้
โอ้ยตอนแรกผมยังหน้ามืดอยู่ดู
มันไม่มีที่เหยียบที่เลยเนาะ
มันถ้าเป็นถ้าเป็นในพื้นอะออกได้หมดอะ
ก็ว่ายอ่ะ
อันนี้มันลึกนะ
ครับนะนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบครับผม หลังจาก ทุ่มครึ่งสองทุ่มอ่ะ ปลาไม่เข้าเลยครับ เงียบ เมื่อกี้ก็สวะ ไหลเข้ามา หน้านี้ กลางคืนเงียบครับนะนะ ครับมากินข้าวด้วยกันนะนะ ต้มไก่
เดี๋ยวไปนอนรถอยู่ไปกับ
หมูย่าง
อยู่ไปกับอยากนะ
ก็โอเคครับนะนะ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มเท่าไหร่เนี่ย สี่ทุ่มสี่สิบแปด เซียนแน็กกับเจ้าเยานอนละ ดึกๆมาปลาไม่เข้าเลยครับ อ่า สำหรับ อี พี หนึ่งตกปลาอ่างคลองใหญ่ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับนะนะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สองครับผม Good night ครับ สวัสดีครับผม